รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะฮะ ยี่ห้อ AIWA นะครับโมเดล CS-R280 นะตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบ Auto Detect Auto Reverse นะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะฮะ ใช้ถ่านได้นะครับถ่าน 6 ก้อนเบอร์ C นะครับ ทดสอบให้แล้วเป็นสีฟ้าพาสเทลนะฮะ เสาวิทยุไม่หักไม่งอสภาพใหม่มากนะครับ สายไฟตรงรุ่นนะครับ ทดสอบระบบวิทยุถึงคลื่น108 บ้านเรานะฮะ
Today from the experts' perspective
เป็นระบบสเตอ ริโอนะฮะ
on how we can achieve a safe and secure games.
มีปุ่มสเตอริโอโมโนนะฮะ
Based on your advice, we will implement.
ถึงคลื่น108บ้านเรานะฮะ
ตอบ
รับคลื่นบ้านเราได้ทุกคลื่นนะครับ
ได้หลากหลาย ด้วยซ้ำไป
ที่คว้า ว่ากระทรวงการคลัง
จังหวัดตูน ขอให้ผู้รับจ้างปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด
เครื่องนี้สภาพสวยนะฮะมีรอยบ้างตามกาลเวลานะฮะ
ซึ่งก็ยังคงต้องตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าปฏิบัติงานการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลใหม่ก่อสร้าง
สินค้ามือสองงดดราม่านะครับ
ไปถึงเจ้าอาวาสวัด
เอเชีย และได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วยังภูมิภาคอื่นทั่วโลกภายในระยะเวลา 3 เดือน
ทดสอบระบบอัดนะจะอัดวิทยุลงเทปนะครับ กด record ได้เลยนะฮะ play บวก record นะครับ
ทั้งนี้การแพร่กระจาย
คณะ ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ ได้จัดทำเสื้อยืดคอกลม Navy Love Dog and Cat จำหน่ายตัวละ 299 บาท เพื่อหารายได้สมทบเข้ากองทุนดูแลสุนัขจรจัดกองทัพเรือสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการทำ
ทดสอบฟังที่อัดจาก วิทยุนะครับ
Navy Love Dog and Cat
เสียงชัดเจนนะครับออกจากวิทยุนะฮะ
จำหน่ายตัวละ 299 บาท เพื่อหารายได้สมทบเข้ากองทุนดูแลสุนัขจรจัดกองทัพเรือ
สายพานใหม่ก็หน้าก็หลังปกติทุกอย่างนะครับ
สำหรับเป็นค่าใช้จ่าย
ต่อไปเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ เครื่องนี้สีสวยนะฮะ Auto Detect นะฮะ Detect เองได้นะฮะ มีสถานะไฟให้นะฮะ หรือว่าตั้ง Auto Reverse ได้นะฮะ ตรงนี้นะครับ เวลาม้วนหมดจะกลับม้วนอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับแจ้งตำหนิอีกจุดหนึ่งนะ ตรงนี้นะฮะลำโพงจะมีรอยบุบด้านขวานิดนึงนะฮะ ไม่มีผลนะฮะสภาพสวยเหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับ